กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hello Test นะสำหรับคลิปนี้มันจะมาสู่เรื่องราวของโศกนาฏกรรมทางความรักน้องโฟกัสถูกแฟนหนุ่มลวงไปฆ่าลวงไปเก็บ แล้วปล่อยศพนอนเปล่าเปลี่ยวเดียวดายในทุ่งนาเรื่องราวนี้โคตรเศร้ากันเพื่อน เมื่อกินน้ำตาจึงรู้ค่าของคำเตือนแม่ เชื่อในรักแร้ไม่ใช่นับเชื่อในรักแท้ฝืนคำแม่หนีตามพี่มา ยอมกินก้อนเกลือเพราะเชื่อในคำสัญญา หวังให้รักนำพา ผลออกมาน้ำตาไหลอีริน จะร้องทำไมร้องไปเรื่อยนะ มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ เธอชื่อว่าน้องโฟกัสกันเพื่อนคบหากับผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าแฟรงค์รุ่นราวคราวเดียวกันอายุ สิบเก้า ปีกันเพื่อน ตัวของแฟรงค์พ่อของเขาเป็นอดีตสจกันเพื่อนมีคนนับหน้าถือตาบ้านของเขาฐานะค่อนข้างดี น้องโฟกัสค่อนข้างมั่นใจว่าผู้ชายคนนี้จะนำพาเธอไปในทางที่ดี เธอก็เลยไปคบหากันเพื่อน ปรากฏว่าคบหากันกันเพื่อน ตัวของแฟรงค์มันออกลูกไร้กราดกันเพื่อน ตรงนี้เองมีการทำร้ายน้องโฟกัสกันเพื่อน มีการทุบตี แถมมีการอัดคลิปไว้เวลามีอะไรกันกันเพื่อนเอาไว้แบล็กเมย์เอาไว้ข่มขู่ไม่ให้น้องโฟกัสเลิกลากับมันกันเพื่อน ในจังหวะนี้เองนะครอบครัวของน้องโฟกัสพ่อกับแม่ก็เลยบอกให้น้องโฟกัสเลิกลา ปรากฏว่าตัวของแฟรงค์มันไม่พอใจกันเพื่อน มีการบุกมาทำร้ายพ่อของน้องโฟกัสกันเพื่อน ต่อยตีไปที่หน้าเตะไปที่ชายโครงพ่อของน้องโฟกัสถึงกับชีช้ำกระหล่ำปีกันเพื่อน ร้องด้วยความเจ็บปวด เอ้ย เอ้ย เอ้ยทำพ่อทำไมทำพ่อทำไมลักษณะเป็นแบบนั้นไป บางทีมันก็บุกมาเผาบ้าน บางทีมันก็บุกมาทำร้ายข้าวของกันเพื่อน นี่คือพฤติกรรมบางๆของไอ้แฟรงค์กันเพื่อน ในจังหวะนี้เองครอบครัวของน้องโฟกัสก็พยายามบอกให้น้องโฟกัสเลิกลา แต่น้องโฟกัสไม่ยอมเลิกลากันเพื่อน ไม่รู้ว่าติดอกติดใจอะไรนักหนากันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็เลยจบด้วยความตาย ในค่ำคืนอันเปลี่ยวเหงาดวงดาวอันมืดมิดกันเพื่อน ตัวของไอ้แฟรงค์กันเพื่อนมันมีการนัดน้องโฟกัสออกมา น้องโฟกัสโกหกแม่ว่าจะออกไปกินหมูกระทะกับเพื่อนกันเพื่อน แต่ความจริงแล้วเธอไปกับไอ้แฟรงค์กันเพื่อน เธอไม่กล้าบอกพ่อกับแม่ เนื่องจากว่าพ่อกับแม่ไม่เอาไอ้แฟรงค์กันเพื่อน เธอก็เลยบอกกับพ่อกับแม่ว่าไปกินหมูกระทะกับเพื่อน แล้วเธอก็ออกมาหาไอ้แฟรงค์กันเพื่อน หลังจากนั้นสองคนนี้ก็ไปเปิดโรงแรมกันกันเพื่อน ไปนอนด้วยกันประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง ช่วงกลางดึกกันเพื่อน ตัวของไอ้แฟรงค์กับน้องโฟกัสออกมาจากโรงแรม หลังจากนั้นก็มีปากมีเสียงกันกันเพื่อน ปรากฏว่าตัวของไอ้แฟรงค์กันเพื่อน มันบอกว่าน้องโฟกัสมีคนใหม่กันเพื่อนก็เลยทะเลาะเบาะแว้งกัน มันได้ใช้กำปั้นมันได้ใช้ของแข็งทุบตีไปที่หน้าของน้องโฟกัส ต่อยตีอยู่นานสองนานกันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดน้องโฟกัสตายกันเพื่อน สังเวยชีวิตให้กับความรักครั้งนี้ มันเอาร่างของน้องโฟกัสไปทิ้งที่ร่องน้ำในทุ่งนา หลังจากก่อเหตุไม่นานตัวของไอ้แฟรงก์ก็ถูกจับกุมมาดำเนินคดีกันเพื่อน เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะสรุปเรื่องราวของน้องโฟกัสกันเพื่อน หญิงสาวผู้มีอนาคตไกลผู้หลงใหลใคร่ดีในมนต์เสน่ห์ของความรัก แต่สุดท้ายท้ายสุดเธอต้องมาพลีชีพให้กับความรักครั้งนี้ เรื่องราวนี้จะมีที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะสรุปให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ Hello Test มาฟังเรื่องราวความรักระหว่างน้องโฟกัสกับไอ้แฟรงก์กันเลยครับผม เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่บ้านหนองต่อกันเพื่อนตำบลหันคาอำเภอหันซ้ายแลขวาให้ไม่ใช่นะครับยอกยอกอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทกันเพื่อนมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเธอชื่อว่านัทธิชากันเพื่อนนามสกุลสุ่มนุ่มอายุสิบเก้าปีชื่อเล่นว่าโฟกัสผมขอเรียกสั้นๆว่าน้องโฟกัสก็แล้วกันกันเพื่อนน้องโฟกัสขนาดนี้เรียนจบม หกแล้วกันเพื่อนเธอกำลังจะไปเรียนต่อที่มเกษตรกันเพื่อนถือว่าเป็นตัวเด่นตัวดังอยู่ในอำเภอนี้เนื่องจากว่าเธอเป็นคนที่สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนแห่งนี้กันเพื่อนถึงขนาดโรงเรียนทำป้ายไวนิลติดกันเลยทีเดียวเชิดชูคุณงามความดีเชิดชูความเก่งของน้องโฟกัสกันเพื่อนตัวของน้องโฟกัสย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีกว่าๆเธอไปคบหากับผู้ชายคนหนึ่งคนคนนี้ชื่อว่านพณัฐกันเพื่อนนามสกุลหามสมจิตอายุสิบเก้าปีชื่อเล่นว่าแฟงผมขอเรียกสั้นๆว่าไอ้แฟงเฟิร์ดก็แล้วกันกันเพื่อนแฟงเฟิร์ดลูกพ่อนั่นใช่ลูกพ่อใช่ไหมลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนตัวของแฟงเองนะพ่อเขาเป็นอดีตสจกันเพื่อนตัวของแฟงเนี่ยผมได้ข่าวแว่วๆมาว่าเป็นลูกติดหรือว่าลูกเลี้ยงนี่แหละผมไม่แน่ใจกันเพื่อนเหมือนว่าเป็นลูกบุญธรรมกันเพื่อนไม่ใช่ลูกของสจคนนี้แต่ประการใดเขารับมาเลี้ยงกันเพื่อนตัวของแฟงเองก็อยู่กับครอบครัวนี้มานานครอบครัวนี้เขาก็เลี้ยงดูไอ้แฟงอย่างดีหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจแต่สุดท้ายท้ายสุดตัวของไอ้แฟงมันไม่ได้ดีเหมือนกับครอบครัวนี้เลี้ยงกันเพื่อนเนื่องจากว่าตัวของแฟงหลังจากมาคบกับน้องโฟกัสตรงนี้เองพฤติกรรมมันก้าวร้าวให้ไม่ใช่นะมันก้าวร้าวกันเพื่อนมันมักจะทุบตีตัวของน้องโฟกัสกันเพื่อนตัวของน้องโฟกัสเป็นหญิงสาวหน้าตาดีกันเพื่อนตามภาษาวัยรุ่นอาจจะมีหนุ่มๆเข้ามาหาอาจจะมีหนุ่มๆเข้ามาคุยตัวของไอ้แฟงมันก็เลยหึงหวงกันเพื่อนมักจะทำร้ายทุบตีตัวของน้องโฟกัสอยู่เรื่อยๆกันเพื่อนพอเรื่องราวนี้ไปถึงหูของครอบครัวน้องโฟกัสพ่อกับแม่ของน้องโฟกัสก็เลยตบบ่าน้องโฟกัสเบาๆกันเพื่อนโอบกอดบางๆบอกว่าลูกจ้าลูกจ๋าพ่อแม่เลี้ยงมาไม่เคยตบตีอย่าไปทนกับผู้ชายแบบนี้เลิกกับมันเถอะกันเพื่อนตอนแรกๆน้องโฟกัสก็เหมือนจะเชื่อกันเพื่อนมีการยกมือ bye bye ตัวของไอ้แฟงกันเพื่อนบอกพอกันทีสำหรับผู้ชายเหี้ยๆแบบนี้กันเพื่อนปรากฏว่าตัวของไอ้แฟงมันไม่พอใจกันเพื่อนบุกมากระทืบพ่อของน้องโฟกัสกันเพื่อนปล่อยไปที่ใบหน้าเตะไปที่ชายโครงถึงกับร้องด้วยความเจ็บปวดกันเพื่อนเอ้ยเอ้ยตีพ่อทำไมตีพ่อทำไมลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนยังไม่หนำใจกันเพื่อนตัวของไอ้แฟงเองมันบุกมาเผาบ้านกันเพื่อนทำท่าทำทีเหมือนจะจุดบ้านมีการพังข้าวพังของพังรถยนต์กันเพื่อนสร้างความหวาดกลัวให้กับครอบครัวของน้องโฟกัสกันเพื่อนพอไปแจ้งความคดีก็ไม่คืบหน้าเนื่องจากว่าพ่อของไอ้แฟงเส้นมันใหญ่กันเพื่อนในหมู่บ้านนี้ในตำบลนี้กลัวพ่อไอ้แฟงทั้งนั้นกันเพื่อนในระหว่างที่คบหากันปรากฏว่าตัวของน้องโฟกัสได้ไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับผู้ชายชั่วๆคนนี้นั่นก็คือไอ้แฟงกันเพื่อนไปโดนไอ้แฟงซะแล้วกันเพื่อนสำหรับน้องโฟกัสเราหลังจากนั้นตัวของไอ้แฟงมันก็มีการบันทึกคลิปไว้กันเพื่อนเป็นคลิปลับเป็นคลิปโป๊คลิปเปลือยของน้องโฟกัสแล้วก็นำคลิปนี้มาข่มขู่กันเพื่อนวันไหนที่น้องโฟกัสอยากเลิกลากับมันเบื่อหน่ายกับพฤติกรรมของมันมันก็เอาคลิปไปโพสต์ประจานกันเพื่อนในกลุ่มต่างๆส่งไปให้เพื่อนดูลักษณะเป็นแบบนั้นไปตัวของน้องโฟกัสจะเลิกก็เลิกไม่ได้กันเพื่อนมันยังคารูคารังคาซังกันอยู่กันเพื่อนเลิกไปก็กลัวคลิปหลุดเลิกไปก็กลัวมันตามราวีทำร้ายครอบครัวกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไป จำใจต้องคบจำใจต้องอยู่กันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดสิ่งที่น้องโฟกัสเลือกสิ่งที่น้องโฟกัสทำตรงนี้เองมันนำพาความตายมาสู่น้องโฟกัสกันเพื่อนในวันที่สองเมษายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกันเพื่อนช่วงหัวค่ำกันเลยทีเดียวตัวของน้องโฟกัสไปโกหกกับพ่อกับแม่กันเพื่อนบอกพ่อจ้าแม่จ๋าหนูจะออกไปกินหมูกระทะกับเพื่อนเนื่องจากว่าพ่อแม่ของน้องโฟกัสตอนนั้นเองเข้าใจว่าตัวของน้องโฟกัสเลิกกับไอ้แฟงแล้วกันเพื่อนแต่ความจริงแล้วน้องโฟกัสยังไม่เลิกกันเพื่อนแอบคบกันโดยไม่ให้พ่อแม่รู้เนื่องจากว่าตรงนี้เองพ่อแม่ไม่เอากันเพื่อนพ่อแม่ของน้องโฟกัสยกมือบายบายบอกถ้าคบหากับไอ้แฟงตรงนี้แม่ไม่ชอบกันเพื่อนน้องโฟกัสก็เลยแอบคบหากับไอ้แฟงแบบลับๆกันเพื่อนมันก็เลยจำเป็นต้องโกหกพ่อแม่เพื่อให้พ่อแม่สบายใจหลังจากนั้นน้องโฟกัสก็ออกบ้านมาช่วงเวลาประมาณสองทุ่มกันเพื่อนปรากฏว่าในจังหวะนี้เองตัวของไอ้แฟงมันก็ไปรับน้องโฟกัสกันเพื่อนหลังจากนั้นสองคนนี้ไม่ได้ไปกินหมูกระทะกันเพื่อนแต่ไปกินอย่างอื่นกันไปกินก้อยขมกันเพื่อนตัวของไอ้แฟงพาน้องโฟกัสไปเปิดโรงแรมนอนตรงนี้เองมีพยานหลักฐานไม่ได้ปรักปรำคนตายเป็นกล้องวงจรปิดภายในโรงแรมกันเพื่อนสองคนนี้พากันไปเปิดโรงแรมอยู่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงกันเพื่อนหลังจากนั้นสองคนนี้ก็ออกมาจากโรงแรมด้วยกันกันเพื่อนช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มสองคนนี้ออกจากโรงแรมมุ่งหน้าไปยังบ้านของน้องโฟกัสกันเพื่อนเหมือนว่าไอ้แฟงจะไปส่งน้องโฟกัสกันเพื่อนในระหว่างทางนี้เองกันเพื่อนปรากฏว่าสองคนนี้เกิดทะเลาะเบาะแว้งกันตรงนั้นเองเป็นทางเปี่ยวกันเพื่อนเป็นทุ่งนารกร้างว่างเปล่ากันเพื่อนไม่มีหมาสักตัวไม่มีคนสักคนไม่มีบ้านสักหลังกันเพื่อนเป็นทุ่งนาโล่งๆกันเลยทีเดียวเป็นทางเปี่ยวทางเหงากันเพื่อนปรากฏว่าสองคนนี้เกิดการทะเลาะกันนั่นก็คือน้องโฟกัสกับไอ้แฟงกันเพื่อนตัวของไอ้แฟงมันกล่าวอ้างแบบนี้ซึ่งน้องโฟกัสเองเธอไม่มีโอกาสพูดเธอไม่มีโอกาสอธิบายเธอไม่มีโอกาสแก้ตัวเนื่องจากว่าเธอเองเสียชีวิตแล้วกันเพื่อนคนตายพูดไม่ได้พูดได้แต่คนเป็นเพื่อนๆจะเชื่อไอ้แฟงหรือไม่อันนี้แล้วแต่วิจารณญาณของเพื่อนกันเพื่อนตัวของไอ้แฟงมันบอกว่ามันไปเจอแชทลับในโทรศัพท์ของน้องโฟกัสกันเพื่อนมันก็เลยพยายามคาดคั้นเอาความจริงกับน้องโฟกัสมันบอกว่าน้องโฟกัสเองมีความสัมพันธ์กับเพื่อนมันกันเพื่อนมีการนัดแอบแซบกันมีการนัดคุยกันกันเพื่อนเป็นลักษณะนั้นไปตัวของไอ้แฟงมันรับไม่ได้มันก็เลยพยายามคาดคั้นเอาความจริงกันเพื่อนอยากให้น้องโฟกัสสารภาพกับมันว่านอกใจมันแต่ตัวของน้องโฟกัสปฏิเสธกันเพื่อนบอกว่าไม่มีอะไรเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้นคุยกันเล่นเฉยๆกันเพื่อนก็เลยสร้างความไม่พอใจให้กับไอ้แฟงกันเพื่อนจังหวะนั้นเองมันเมาเบียร์กันเพื่อนมันมีการกินเบียร์ไปผมก็ไม่แน่ใจว่ามันโดนตัวไหนหรือไม่มันเสพยาหรือไม่อันนี้ผมไม่แน่ใจกันเพื่อนมันก็เลยบันดาลโทสะกันเพื่อนพอจับได้ว่าแฟนนอกใจพอจับได้ว่าแฟนมีคนใหม่บวกกับแฟนปฏิเสธว่าไม่มีอะไรตรงนี้ฟิวส์มันก็เลยขาดกันเพื่อนหลังจากนั้นมันก็ต่อยตีน้องโฟกัสกันเพื่อนจังหวะนี้เองเกิดการชุลมุนวุ่นวายตัวของน้องโฟกัสเขาก็สู้กันเพื่อนแต่สู้แรงผู้ชายไม่ได้ตัวของไอ้แฟงมันเป็นมวยกันเพื่อนต่อยไปที่ตาตีไปที่หน้าสร้างความเจ็บปวดให้กับน้องโฟกัสกันเพื่อนหลังจากนั้นน้องโฟกัสก็เสียหลักล้มไปกันเพื่อนตัวของไอ้แฟงมันไม่ลดลาวาศอกมันได้ใช้ของแข็งกันเพื่อนหามาตรงไหนอันนี้ผมไม่แน่ใจเป็นสนับมือหรือไม่ผมก็ไม่รู้กันเพื่อนกดไปที่หน้าของน้องโฟกัสอีกหลายรอบกันเพื่อนใช้ของแข็งทุบตี จนกะโหลกของน้องโฟกัสยุบกันเลยทีเดียวกันเปื้อนเสียงดังโบโบโบน่าจะเป็นลักษณะนั้นกันเปื้อน ตัวของน้องโฟกัสก็แน่นิ่งไปกันเปื้อน หลังจากน้องโฟกัสแน่นิ่งไปจังหวะนี้เองตัวของไอ้แฟงมันเริ่มคิดแผนกันเพื่อน ตอนแรกมันจะกลับไปหาพ่อมันกันเพื่อนชวนพ่อมันมาอำพรางศพ แต่ตอนนั้นเองมันเอาศพไว้ข้างทางไม่ได้กันเพื่อนกลัวว่าคนจะมาเห็น มันก็เลยตัดสินใจกันเพื่อนเอาร่างของน้องโฟกัสลากไปที่ทุ่งนา หลังจากนั้นก็เอาไปทิ้งไว้ในร่องน้ำกันเพื่อนตรงนี้เองเป็นที่รกร้างว่างเปล่า ห่างจากริมถนนประมาณ ยี่สิบ เมตรเท่านั้นกันเพื่อน ตัวของไอ้แฟงมันก็กลับบ้านไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นกันเพื่อน หลังจากน้องโฟกัสเสียชีวิตตรงนี้เองครอบครัวยังไม่รู้กันเพื่อนจนกระทั่งวันที่ สาม เมษายนปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันเพื่อน จังหวะนี้เองน้องโฟกัสต้องไปโรงเรียนกันเพื่อนเพื่อไปอาวุธเพื่อไปจบการศึกษา ปรากฏว่าเพื่อนๆไม่เห็นน้องโฟกัสกันเพื่อน ปกติแล้วน้องโฟกัสเป็นเด็กกิจกรรมเธอจะมาทุกกิจกรรมเธอจะมาทุกทีแต่ครั้งนี้น้องโฟกัสไม่มา เพื่อนๆก็เริ่มตามหากันเพื่อนมีการส่งแชทไปถามคนนั้นคนนี้ มีการติดต่อไปยังครอบครัวของน้องโฟกัสกันเพื่อน ครอบครัวของน้องโฟกัสพ่อแม่เองก็เข้าใจคิดว่าไปอยู่กับเพื่อน เพื่อนเองก็เข้าใจคิดว่าอยู่ที่บ้านกันเพื่อนเริ่มมีการออกตามหา ปรากฏว่าช่วงประมาณ สิบแปดนาฬิกากันเพื่อนมีพลเมืองดีสองคนเขาขี่รถหาที่ดูดหมาให้ไม่ใจน้ำออกมาหาหนูออกมาหาปลากันเพื่อนบริเวณทุ่งนา ไปเจอร่างของน้องโฟกัสกันเพื่อนช่วงมืดๆโผเพกันเลยทีเดียว เขาส่องไฟไปกันเพื่อนจังหวะนั้นเองเห็นแต่น้องโฟกัสนอนคว่ำหน้ากันเพื่อน เอ๊ะอะไรนอนคว่ำหน้าหุ่นฟางหรือไม่หุ่นปลอมหรือไม่ตรงนี้เขาก็เลยเดินไปดูไอชิบหายคนนี่หว่ากันเพื่อน หลังจากพลเมืองดีเห็นแบบนี้เขาก็ไม่รอรีกันเพื่อนสับตีนแตกใส่เกียร์หมาวิ่งเข้ามาในหมู่บ้าน หลังจากนั้นก็มาแจ้งผู้นำชุมชนกันเพื่อนบอกผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านมีคนตายอยู่ที่ทุ่งนา ผู้ใหญ่บ้านก็มีการโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.หันคาโทรแจ้งกู้ภัยกันเพื่อนไม่นานนักเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มากู้ภัยก็มากันเพื่อน พอพลิกร่างของน้องน้ำขึ้นจากร่องน้ำเท่านั้น สภาพของเธอคือถูกทุบบริเวณใบหน้าจนเละกันเพื่อน ตรงนี้เองก็ยังพอจำเขาลางได้อยู่กันเพื่อนมีคนในพื้นที่จำได้ว่าวัยรุ่นคนนี้คือน้องโฟกัสกันเพื่อนเธอเองมีบ้านอยู่ละแวกนี้ชาวบ้านร้านตลาดเขาพอจำได้ ก็เลยมีการติดต่อไปหาครอบครัวของน้องโฟกัสกันเพื่อน ทันทีที่พ่อแม่มาถึงตรงนี้เองถึงกับเข่าทรุดกันเพื่อน น้ำตาของแม่น้ำตาของพ่อหลั่งลินกันเพื่อน สภาพลูกคือตายอยู่ข้างทางกันเพื่อนตายอยู่ในร่องน้ำใบหน้าถูกทุบจนเละกันเพื่อนไม่มีพ่อแม่ที่ไหนรับได้ เลี้ยงดูมาอย่างดียุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมแต่ต้องมาจากโลกนี้ไปโดยไม่ได้ล่ำลากันเพื่อน มันเป็นเรื่องน่าเศร้าของครอบครัวนี้กันเพื่อนหญิงสาวอนาคตไกลต้องมาตายอยู่ข้างถนนต้องมาตายอยู่ในร่องน้ำกันเพื่อน พ่อแม่เกินจะรับได้ ร้องไห้ปานจะขาดใจตายกันเพื่อน หลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเก็บพยานหลักฐานดูสภาพแวดล้อมแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ปักใจเชื่อว่านี่คือการฆาตกรรมกันเพื่อน หลังจากนั้นก็มีการสอบปากคำคนในครอบครัวพ่อแม่ของน้องโฟกัสกันเพื่อน ว่าคนที่เป็นฆาตกรคนนี้น่าจะเป็นใครกันเพื่อน ตอนนั้นเองพ่อแม่ของน้องโฟกัสก็ค่อนข้างมั่นใจว่าคนก่อเหตุน่าจะเป็นไอ้แฟงกันเพื่อน ตัวของน้องโฟกัสเขาไม่มีศัตรูที่อื่นกันเพื่อนไม่เคยหยุมหัวกันไม่เคยต่อยตีกันแย่งผู้ชายในโรงเรียน เขาเป็นเด็กเรียนดีเขาเป็นเด็กเรียนเก่งกันเพื่อน มีเพียงไอ้แฟรงค์เท่านั้นที่มีปัญหากับน้องโฟกัสตอนที่คบกันอยู่ก็ทำร้ายน้องโฟกัสพอจะเลิกตรงนี้มันก็ตามลาวีกันเพื่อนพ่อแม่ของน้องโฟกัสก็ให้ข้อมูลแบบนี้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ไม่รอช้ากันเพื่อนบุกไปที่บ้านของไอ้แฟรงค์เฟิร์ดกันเพื่อนแฟรงค์เฟิร์ดลูกพ่อลูกพ่อเป็นคนดีกันเพื่อนปรากฏว่าไปเจอครอบครัวของไอ้แฟรงค์กันเพื่อนจังหวะนั้นเองไม่ให้ตำรวจเข้าไปในบ้านบอกว่าเขาบ่ได้เขาบ่ได้ตรงนี้เองต้องมีหมายศาลกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาไปกลางดึกกันเลยทีเดียวกันเพื่อนตรงนี้เองหมายศาลยังไม่ออกเขาต้องการไปเชิญตัวไอ้แฟรงค์มาให้ปากคำเท่านั้นกันเพื่อนเขาไปขอความร่วมมือดีๆพ่อแม่ของไอ้แฟรงค์บอกว่าอย่ามายุ่งกับลูกผมลูกผมเป็นคนดีกันเพื่อนลูกผมเป็นคนดีอีกแล้วกันเพื่อนดีชิบหายลักษณะเป็นแบบนั้นไปพ่อแม่ของไอ้แฟรงค์พยายามขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็อธิบายดีๆกันเพื่อนบอกว่ายังไม่ได้จับกุมยังไม่ได้แจ้งข้อหาแค่เชิญตัวไปให้ปากคำเท่านั้นกันเพื่อนสุดท้ายแล้วสุดตัวของไอ้แฟรงค์ก็เลยยอมมากับเจ้าหน้าที่ตำรวจกันเพื่อนตอนแรกมันก็ปฏิเสธเจ้าหน้าที่ตำรวจเขายังไม่มีพยานหลักฐานเนื่องจากว่าเขาเข้าไปค้นในบ้านไม่ได้กันเพื่อนเขาก็เลยสอบปากคำมันไปเรื่อยๆกันเพื่อนตัวของไอ้แฟรงค์มันอ้างว่ามันเลิกลากับน้องโฟกัสมาได้ สามสี่ เดือนแล้วไม่เคยเจอน้องโฟกัสด้วยซ้ำไปกันเพื่อนมันจะไปฆ่าน้องโฟกัสได้ยังไงทำท่าร้องไห้อาซิกอาซิกกันเพื่อนเป็นแฝงการละครซะแล้วกันเพื่อนร้องไห้บอกว่าเสียใจที่น้องโฟกัสจากไปกันเพื่อนหลังจากมันร้องไห้ตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สอบปากคำไปเรื่อยๆจนกระทั่งเช้ากันเพื่อนเช้าของวันที่สามมีนาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกันเพื่อนจังหวะนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาไปขอหมายค้นมากันเพื่อนเอาไปค้นบ้านไอ้แฟงกันเพื่อนปรากฏว่าไปเจอหลักฐานเด็ดหลักฐานดีมัดตัวไอ้แฟงกันเพื่อนนั่นก็คือเสื้อเปื้อนเลือดกันเพื่อนตัวของไอ้แฟงมันไม่ได้เอาไปทิ้งที่ไหนมันเอากลับไปที่บ้านมีเสื้อเปื้อนเลือดมีรองเท้าเปื้อนโคลนกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ค้นอยู่นานสองนานกันเพื่อนตอนสุดท้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจไปเปิดใต้เบาะมอเตอร์ไซค์รถไอ้แฟงกันเพื่อนปรากฏว่าไปเจอโทรศัพท์ของน้องโฟกัสกันเพื่อนเป็นหลักฐานเด็ดเป็นหลักฐานดีตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยรวบรวมหลักฐานเอามาที่โรงพักกันเพื่อนหลังจากนั้นก็กลับมาสอบไอ้แฟงอีกหนึ่งรอบกันเพื่อนพร้อมกับพยานหลักฐานสุดท้ายท้ายสุดตัวของไอ้แฟงมันดิ้นไม่ได้มันดิ้นไม่หลุดกันเพื่อนหลักฐานมันชัดเจนมีทั้งโทรศัพท์มีทั้งเสื้อเปื้อนเลือดตรงนี้เองมันเป็นพยานหลักฐานที่มัดตัวไอ้แฟงตัวของไอ้แฟงมันก็เลยรับสารภาพว่ามันเป็นคนลงมือฆ่าน้องโฟกัสกันเพื่อนฆ่าเพราะความหึงหวงฆ่าเพราะน้องโฟกัสมีคนใหม่มันบันดาลโทสะมันควบคุมตัวเองไม่ได้จิตใจมันเยี่ยงสัตว์จิตใจมันต่ำกว่าหมาตรงนี้มันก็เลยทำร้ายแฟนมันบอกว่ารักรักรักทำกับคนรักแบบนี้มันก็เลยโดนคดีโดนแจ้งข้อหาด้วยกันสองข้อหาใหญ่ๆกันเพื่อนหนึ่งก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนากันเพื่อนมาตราสองแปดแปดอัตราโทษก็คือสิบห้าปีถึงยี่สิบปีและมีโทษจำคุกตลอดชีวิตถึงประหารชีวิตสองก็คือข้อหาซ่อนเร้นอำพรางศพอัตราโทษหนึ่งปีกันเพื่อนตอนนี้เองตัวของไอ้แฟงมันยอมจำนนต่อหลักฐานมารับสารภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วกันเพื่อนหลังจากนี้ไปตัวของไอ้แฟงก็ต้องจรรีเข้าไปชดใช้เวรกรรมอยู่ในเรือนจำอายุเกินสิบแปดปีติดคุกใหญ่กันเพื่อนแต่มันมีข้อกฎหมายเนื่องจากว่าเด็กที่อายุเกินสิบแปดปีแต่ยังไม่ถึงยี่สิบปี ตรงนี้เองมันจะได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษกันเพื่อนคล้ายๆกับลูกเยาวชนได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษหนึ่งในสามกันเพื่อนสมมุติว่าศาลตัดสินมาเก้าปีตัวของไอ้แฟรงค์มันจะได้ลูกอายุไม่เกินยี่สิบปีตรงนี้ลดทันทีสามปีกันเพื่อนนั่นก็คือหนึ่งในสามหลังจากนั้นมันรับสารภาพก็จะได้ลดโทษอีกกึ่งหนึ่งกันเพื่อนจากเก้าปีเหลือหกปีรับสารภาพก็จะเหลือสามปีกันเพื่อนโทษจริงๆจากเก้าปีอาจจะเหลือสามปีเท่านั้นเองกันเพื่อนตัวของไอ้แฟรงค์ติดคุกแป๊บเดียวมันก็ออกเนื่องจากว่ามันได้ลูกอายุยังไม่ถึงยี่สิบปีกันเพื่อนนี่ก็คือบริบทของกฎหมายไทยที่มีต่อเด็กที่อายุยังไม่ถึงยี่สิบปีกันเพื่อนสิ่งที่ไอ้แฟรงค์ต้องกังวลไม่ใช่โทษกันเพื่อนแต่เป็นน้าผู้ใหญ่เนื่องจากว่าไอ้แฟรงค์มันเป็นเด็กกันเพื่อนตัดทรงผมกะลาครอบตรงนี้นะผู้ใหญ่บอกว่ามักหลายกันเพื่อนเวลาเข้าไปวันแรกนะผู้ใหญ่จะให้มัดจุกกันเพื่อนหลังจากนั้นนะผู้ใหญ่ก็จะจับจุกผมของไอ้แฟรงค์กันเพื่อนแล้วก็เอากระบอกข้าวหลามสอดแทรกกระแทกไปที่วางขากันเพื่อนตรงนี้อารมณ์เหมือนกวางเหลียวหลังกันเพื่อนนะผู้ใหญ่บอกว่ามักหลายส่วนตัวของไอ้แฟรงค์ก็จะร้องด้วยความเจ็บปวดเอ้ยเอ้ย เอ้ยนะครับนะครับลักษณะเป็นแบบนั้นไปแรกๆเจ็บหลังๆเพลินกันเพื่อนตื่นเช้ามามีกาแฟกินแน่นอนสำหรับไอ้แฟงกันเพื่อนนี่ก็คือสิ่งที่ไอ้แฟงต้องกังวลกันเพื่อนจะกลายเป็นหน้าอ่อนหน้าหวานให้ผู้ใหญ่เชยชมในเรือนจำกันเพื่อนนี่ก็คือเส้นทางชีวิตของไอ้แฟงหลังจากนี้ไปส่วนดวงวิญญาณของน้องโฟกัสเองตรงนี้ก็ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีเกิดชาติหน้าฉันใดตรงนี้เองเชื่อคำแม่บ้างก็จะดีกันเพื่อนแม่บอกว่าอย่าคบก็อย่าไปคบอย่าไปวนไปเวียนสำหรับคนแบบนี้กันเพื่อนโดนครั้งที่หนึ่งโดนครั้งที่สองยังพอทนแต่โดนครั้งที่สามพอเลยกันเพื่อนอาจจะไม่มีโอกาสได้แก้ตัวเธอเองต้องจากโลกนี้ไปขอให้ดวงวิญญาณของเธอไปสู่ภพภูมิที่ดีก็แล้วกันกันเพื่อนนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่ผมนำมาสรุปให้เพื่อนฟังกันเพื่อนเป็นเรื่องราวของโศกนาฏกรรมทางความรักหญิงสาวที่อนาคตไกลต้องมาสังเวยชีวิตให้กับความรักครั้งนี้กันเพื่อนเพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม